สวัสดีครับ อยู่ผม NatKhammin Gaming ครับ กับเกม WWE SmackDown vs Raw ปี 2011 ฮะ กับเอามาสดบทเป็น GM ฮะ นี่เอาป๋าอันโดนกระทืบก่อนเลยเฮ้ย โอ้โห นี่ฮะ ก่อนเริ่มโชว์ฮะ นี่ เออ นี่เป็นไงล่ะฮะ เอ้ยพอคุมไอพ่อคุมไอชุดคุมนี่ใครหว่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่ว่า โอ้โห มากระทืบฮะ ดาเมียนพีทจุ้มเหม่งใส่ The Undertaker ซะเลยนี่ฮะ นี่เอ้ยเป็นไงล่ะสะใจดีเหลือเกินฮะนี่เออนี่ฟินบาลอสั่งมานะว่าให้กระทืบแกนะเข้าใจหรือเปล่าฮะนี่ โอ้ก็ไม่รู้เหมือนกันไอชุดคลุมนี่ใครนะสำหรับนะเออนะแก๊ง Judgment Day ฮะ อยู่ดีๆก็มากระทืบ Undertaker นะมีประเด็นกันอยู่ไงนะฮะ กลายเป็นว่าแมตช์นะ ระหว่างดาเมียนพีทกับ The Undertaker นี่ก็น่าจะโดนยกเลิกไปนะฮะนี่ โอ้โห นี่ครับผมนะ เอามาสดบทเป็น GM ฮะ นี่ซีรีส์ของเราครับ เป็นการเอานักมวยปล้ำ WWE AEW หรือสมาคมใดก็ตามที่พอจะหาทำ template ได้นะ มายำเป็นเนื้อเรื่องใหม่ๆ ให้ได้รับชมกันทุกวันศุกร์แบบนี้นะครับผมนะ นี่ฮะ อ้าวท็อตฮะ ให้สัมภาษณ์กับทางด้านของฮอลลีวูดโฮแกนฮะ คุณรู้สึกอย่างไรครับนี่คุณจะปล้ำใน main event ในคืนนี้เจอกับ Stone Cold ใน Steel Cage ฮะ Brother ผมไม่ได้ต้องพูดอะไรเยอะมากมายนะ brother ฮะนี่วันนี้เดี๋ยวฉันจะกระทืบ Stone Cold ให้เยะเอยให้ยับเลยคอยดูเถอะนะ เออจะพูดเละกับยับเนี่ยนะ แต่ว่ากลายเป็นเยะเฉยเลยนะ เออนี่ฮะ โอ้นะ นี่ฮะ ก็เป็นแมตช์ที่โดนยกเลิกไปนะ ระหว่างดาเมียนพีทกับ The Undertaker นะ ก็เลยต้องมีแมตช์จับยัดมาแล้วกันนะฮะสำหรับแมตช์นี้นะ นี่ฮะ มาแล้วจ้านะฮะ แมตช์นี้มีการ request มาด้วยนะครับผมนะ ก็เลยกลายเป็นว่าเอาแมตช์นี้มาเป็นเนื้อเรื่องเลยละกันนะครับผมนะ ก็เท้าความกันไปหน่อยนะใน Extreme Rule ที่ผ่านมาแรนดี้ออตันฮะ พยายามที่จะให้คำแนะนำกับ The American Nightmare Cody Rhodes ในการ Finish Story นะฮะ ก็เลยกลายเป็นว่านะ แล้วก็สัปดาห์ที่แล้วโคดี้นะมาช่วยแรนดี้ออตันให้ชนะทางด้านเด็กสเตอร์ลูมิสไปได้นะ วันนี้ก็เลยโคดี้โรสฮะก็เลยมีแมตช์นะ จับยัดขึ้นมานะแรนดี้ออตันก็เลยขอมายืนให้กำลังใจข้างๆเวทีซะหน่อยละกันนะฮะ จากแอตแลนตาจอร์เจียฮะใน The American Nightmare Cody Rhodes นี่โคดี้โรสมาแล้วจ้านะฮะ ในเกมของเรานี้ยังไม่ finish story นะสำหรับโคดี้นะฮะ แต่ว่าชีวิตจริงนี่แก finish ไปนานแล้วนะ นี่ฮะ ก็ดูกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะสำหรับแมตช์นี้นะครับผมเนาะนี่จุดไฟซะหน่อย ก็ เรียกว่าแมตช์นี้อย่างที่บอกไปฮะเป็นแมตช์ที่ เรียกว่าจับยัดแหละนะฮะ แต่ว่าก็มีน้องขอมานะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าแมตช์นี้ก็เลยมาทำตาม request ละกันนะ นี่ฮะแรนดี้ออตันของเรานี่เป็นไงล่ะฮะ Legacy ส่งเข้าประกวดนะสะใจเหลือเกินนี่ นี่สู้เขานะโคดี้นี่สู้เขาสู้เขานี่แรนดี้ออตัน โอ้ กิมมิกในตอนนั้นนี่แกน่าจะเป็นคนหยิ่งผยองซะด้วยซ้ำนะแกไม่น่ามาให้เรียกว่าอย่างไรนะมาเชียร์โคดี้ซะหน่อยนะเนี่ยนี่ฮะนี่ The American Nightmare ฮะออกมาเป็นคนแรกครับผมนะ ฝันร้ายแห่งอเมริกาฮะ จะมาเจอกับอเมริการักชาติซะหน่อยนะแมตช์นี้ฮะ The All American American นะฮะนี่มาแล้ว หรือยังยังฮะยังไม่มา นี่มาแล้วนี่ฮะ The All American American ครับ
His opponent
นี่
from Perry, Oklahoma,
จากโอคลาโฮมาฮะมาแล้ว
3 pounds, the All-American American.
The All American American ฮะแจ็คสแวกเกอร์มาแล้ว เราเคยทำคลิปที่เป็นแบบอเมริกันเจอกันนะ ระหว่างโคดี้กับโฮแกนนะฮะ ซึ่งตอนนั้นรู้สึกว่าน่าจะเป็นโฮแกนชนะไปได้นะ แต่ว่าวันนี้ฮะ เอาแมตช์กิมมิกอเมริกันมาอีกรอบนึงแล้วกันนะ ก็ต้องรอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรมาโชว์วิดพื้นซะหน่อย นี่เป็นไงล่ะฮะ นี่ยิ้มกระชากใจซะด้วยสินะสำหรับแจ็คสแวเกอร์ฮะ นี่ฮะ มาดูกันดีกว่าฮะ The American Nightmare หรือ The All American American นะ ใครจะเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้นะ รอดูรอติดตามกันได้เลยนะครับผม หลังโฆษณากันสักแป๊บเดี๋ยวกลับมาครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook Fanpage และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ มาลุยกันดีกว่าในแมตช์นี้ฮะ 20 นาที time limit มาถึงก็โดน German suplex ก่อนเลยฮะ โดย The All American American นะฮะ แจ็คสแวกเกอร์ฮะ หรือเจคเฮเกอร์นะใน AEW นะฮะ เฮ้ย มาถึงก็ใส่ signature เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว มาถึงก็มี signature ก่อนเลยเหรอ มานี่จับ German suplex อีกครั้งหนึ่งเฮ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ยแจ็คสแวกเกอร์มาถึงก็เอาก่อนเลยเฮ้ย มานี่จับมาอ้าวโดน reverse เหวี่ยงไปฮะ โคดี้ โคดี้จะจับเอาวืดเฮ้ย ตบหนึ่งทีก่อนเตะเขาให้ รู้สึกว่าคู่นี้เคยเจอกันใน AEW มาด้วยนะสำหรับเจคเฮเกอร์นะ กับโคดี้ American Nightmare เนี่ยแหละนะ แต่เจคเฮเกอร์ตอนนั้นนี่แกจะไม่ได้กิมมิกนี้แล้วนะ แกจะเป็นแบบเหมือน อยู่ใน Jericho นะ Jericho Appreciation Society นะ เอามา มานี่ทำอะไร ใส่เลยละกัน เฮ้ย เป็นโอ้ย body splash ลงไปฮะ ใส่ทางด้านของโคดี้โรส ตุยก่อน โอ้โห มาถึงก็ใส่ signature กูเลยเหรอฮะ โคดี้บอกอ้าวยังไง มานี่เสียบเข้าล็อกเลยละกันจับยกขึ้น โดน arm drag ลงไปก่อนฮะ โคดี้โรสบอกอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห มาถึงก็อ้าวโคดี้เตะกรรมการกรรมการบอกอย่าครับ อย่าเตะผมนะ ผมมีลูกมีเมียเอาจับ German suplex แล้ว เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เจ็คเฮเกอร์ แจ็คสแวเกอร์ ตุยก่อน เฮ้ย แกอยู่ดีๆ แกก็มาแบบ แกมาโหดเหลือเกิน อ้าวจับเลย เฮ้ย ใส่ gut wrench suplex ไปก่อนนึกว่า gut wrench powerbomb ฮะสำหรับนะ ในส่วนของแจ็คสแวเกอร์ ยังไงซีตุยเอามา มานี่จับ wrist lock มา โคดี้บอกขอเอาคืนบ้างสักทีเถอะนะ นะและโคไอแรนดี้ออตันอุตส่าห์มาช่วยฮะ เดี๋ยวจะผิดหวังซะก่อนนั้นโชว์วิดพื้น โชว์วิดพื้นนี่เป็นไงล่ะฮะ ยังฟิตปังอยู่ ฟิตปังออกไป อัด เอ้ย นึกว่าอัด turnbuckle ปะโถเอ้ย มาโคดี้ชาร์จ clothesline เอ้ย ไหลกระแทกฮะ ร่วงชนขอบ barricade ไปเลย นี่เป็นไงล่ะ ขอเสียงเชียร์ให้หน่อยสิ The American Nightmare มาแล้วขึ้นเวทีมาก่อนฮะ แรนดี้มีหน้าที่มาช่วยเชียร์เฉยๆนะ ไม่ได้มีมาช่วยกวนนะฮะ เพราะฉะนั้นนี่มาจับแบกเลย เฮ้ย จับ running power slam เลย ใส่ทางด้านของโคดี้โรสโอ้โหแรนดี้บอก เฮ้ย เฮ้ย จัดการมันหน่อยสิพวก เฮ้ย มาเหวียงมาเด้งมาหนึ่งเชือกจับจึ๊บ มาทุบหลังใส่แจ็คสแวเกอร์ โคดี้โดนตบ มายังไงซีเตะก่อน ปัจจุบันนี้ก็แจ็คสแวเกอร์นี่ก็ยังแบบว่านะ ก็ยังเป็นพ่อหนุ่มหมวกม่วงอยู่นะใน AEW อยู่นะฮะ ก็อาจจะไม่ได้แบบปรากฏมาให้พวกเราได้เห็นสักเท่าไหร่แล้วนะสำหรับแจ็คเฮเกอร์นะฮะ ก็ต้องรอดูกันแหละในกิมมิค AEW นี่แกจะ เรียกว่าได้ดีสักแค่ไหนเชียวนะฮะ แต่ว่าใน WWE นะ แกเคยได้แชมป์โลกมาแล้วนะสำหรับแจ็คสแวเกอร์นะ แต่เหมือนตอนนั้นรู้สึกว่าเหมือนแกนี่จะมาเหมือนโดน เรียกว่าโดนผลักดัน เพราะว่าทางด้านของ นะตอนนั้นนี่โคฟี่คิงสตันดันผิดคิวไงนะฮะแกก็เลยกลายเป็นว่านะ มาดันโดนดันแทนไงนะฮะ ให้ปล้ำคล้ายๆกับเคิร์กแองเกิลนะ มานี่ เอ้ย โดน body splash รอบที่ 2 และมานี่จับเลยละกัน gut wrench powerbomb ลงไปฮะ ใส่ทางด้านของโคดี้โรส แล้วจะจับกดไม่ได้โคดี้บอกอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ไอ้แจ็คสแวเกอร์มันตุยสองรอบแล้ว เอาตบใครตบใครฮะ มานี่มา เฮ้ย มองไม่เห็น มันอยู่ไหนไม่รู้ มาโคดี้แจ็คสแวกเกอร์ฮะ วิดพื้นโชว์เหรอฮะ โชว์ความแข็งแกร่งฮะนี่ เป็นไงล่ะมาจับ โคดี้มาเหวี่ยงไป ออกไปนอกเวทีซะไปฮะนี่ ร่วงไปเลย มาแจ็คสแวกเกอร์บอกตามผลงานจังหวะนี้แล้วจะต่อยใส่ใครไม่รู้ <laughs> โอ้ยแลนดี้น่าจะไปด่าอะไรหรือเปล่าเตะร่วงไปเลยนี่ ในเอามาสดของเรานี่แทบจะไม่เอาแกออกมาโผล่จอให้เราได้เห็นกันเลยนะฮะ แต่ว่าวันนี้นี่คือนะ ก็เหมือนจะมาดันหรือเปล่านะ เราจะเอาแกมาดันหรือเปล่าก็ต้องรอดูกันนะสำหรับแจ็คสแวกเกอร์นะฮะ แต่ว่ากรรมการนับ 5 แล้วขึ้นเวทีมาทั้งคู่ก่อน นี่ชูเป็นไงล่ะฮะรักอเมริกันอเมริกันเหลือเกินนะนี่ dropkick ซะเลยนี่อ่ะหน้าหงายลงไปฮะโคดี้โรส ตบ มานี่จับมาแรนดี้ออตันบอกจัดการมันเร็วๆเข้า back suplex ไปก่อนฮะทางด้านของโคดี้โรส The American Nightmare ยังไง อเมริกันรักชาติหรือว่าจะเป็นฝันร้ายแห่งอเมริกันนะใครจะอยู่ใครจะไปในแมตช์นี้นะรอดูกันได้ฮะ ยังไงตบฮะโคดี้โดนอีกแล้ว side headlock แรนดี้ออตันก็ช่วยเชียร์ฮะเอาโดน Fireman Carry ไปก่อน ใช่เปล่าไม่รู้แต่ไม่น่าใช่นะเมื่อสักครู่นี้ฮะท่ามันไม่น่าทรงท่ามันไม่น่าใช่นะเมื่อสักครู่นี้ฮะโอ้โหแรนดี้ก็ปวดหัวเลยอะไรวะเนี่ยโคดี้มึงจัดการเร็วๆเข้าตบ มานี่จับบิด wrist lock มาก่อน ยังไงบิดอีกทีนึง snapmare ร่วงลงไปฮะ แรนดี้ก็ตะโกนเชียร์เลยเอ้ยโคดี้จัดการมันเลยสี่โคดี้โคดี้ตุย แรนดี้ออตันฮะโอ้โหพยายามแบบว่าช่วยเชียร์แบบสุดฤทธิ์สุดเดชนะแต่ว่าโคดี้ตอนนี้นี่คือเหมือนจะโดนยำอยู่ฝั่งเดียวเลยนะนี่ พยายามเอาเรี่ยวแรงที่มีอยู่นะมาใช้ให้หมดฮะนี่ เผื่อว่าสักวันหนึ่งเผื่อจะได้ไป finish story กันบ้างนะเตะเอาไม่ได้ STO ลงไปก่อน มาทิ้งศอกอีกรอบนึงฮะใส่แจ็คสแวเกอร์ เอาขึ้นมาก็โดนต่อยฮะโดยแจ็คบอกมานี่มา เหมือน WWE นี่สร้างแจ็คสแวเกอร์มาให้คล้ายๆกับเคิร์กแองเกิลที่แบบมีความรักชาติอะไรประมาณนี้แต่ด้วยความที่ฝีมือแกอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในตอนนั้นด้วยนะมั้งนะฮะกลายเป็นว่าการดันแจ็คสแวเกอร์นี่ก็ถือว่าดันเร็วเกินไปหน่อยละกันนะ ก็เลยกลายเป็นว่าไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะมาข่วนหน้าสักทีหนึ่งฮะแจ็คสแวเกอร์ ทุบร่วงไปเลยโคดี้โรสทุบอีกทีหนึ่ง ถึงขนาดที่ตอนแกไป AEW นะ คริสเจริโก้ก็ถึงกับด่าเลยนะ แบบว่า เอ้ย WWE นี่มันทำอะไรแบบไร้สาระนะกับแจ็คสแวเกอร์นะ เออ แต่ก็นั่นแหละ การด่าธุรกิจหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ เออ แต่ว่าหลายๆถ้าใครที่ติดตามในยุคนั้นนะ ก็คิดว่าน่าจะประมาณนั้นแหละมั้งนะฮะ เออ เพราะว่าผมเองนี่มาติดตามที่หลังจริง ๆ ตอนที่ว่าแกนี่เหมือนอยู่กับเซฟโคเตอร์ อยู่กับทางด้านของ ไออยู่กับใครนะ อยู่กับเซซาโร่ในตอนนั้นนะฮะ มาจับมาใส่เป็นเปล่าเอ้ย body splash อีกแล้ว เฮ้ย โอ้โห ใส่รอบที่ 3 แล้ว โคดี้บอกใจเย็นก่อนสิเว้ยเฮ้ย มานี่โคดี้บอกหนีดีกว่า <laughs> โคดี้บอกหนีดีกว่า โอ้โห โดน finisher สองสามดอกแล้วเนี่ย นี่เป็นไงล่ะแจ็คสแวเกอร์บอกนี่เป็นไงล่ะ ขนาด The American Nightmare ยังต้องกลัวฉันเลยแล้วเนี่ย เออ นี่วิดพื้นโชว์ซะหน่อย โคดี้บอกอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ชักจะยังไงแล้วเนี่ยแรนดี้ออตันฮะ พยายามแบบดูลูกทีมอยู่นะ ดูเลกาซี่อยู่ตอนนี้นี่มายังไงซีแรนดี้เอาโคดี้ฮะเวียง มาจับโดน side headlock อีกแล้วโคดี้โรสทุบฮะอ๋ออเมริกันอเมริกันจับกดมันซะเลยกรรมการรีบนับเร็วแรนดี้ออตันเอ้ยแรนดี้ต้องมากวนแล้วอ้าวแรนดี้บอกเฮ้ยโคดี้อะไรวะเนี่ยฮะนายนี่โอ้โหกากเหลือเกินวะเฮ้ยเนี่ยโอ้โหนี่เป็นไงล่ะฉันต้องมากวนเนี่ยเออนี่ โอ้แต่ว่าแรนดี้ออตันเองนี่ไอแมตช์เจอกับเด็กสเตอร์ลูมิสนี่แกก็มากวนเยอะเหมือนกันนะโคดี้โรสนะนี่เอากรรมการไล่ครั้งที่สองแล้วโคดี้มึงก็ไม่คิดจะ kick out หน่อยเหรอวะฮะ โอ้โห เออ แล้วอ้าวต้องกวนครั้งสุดท้ายฮะ จังหวะนี้เออ นี่โอ้ยโคดี้มึงช่วยจัดการมันหน่อยสิเว้ยเฮ้ยนะนี่เออกรรมการบอกไล่ไปเลยไปไปไปเลยแรนดี้ออตันกวนสามทีแล้วไปซะไป ยังไงจังหวะนี้แล้วโคดี้ก็ไม่ kick out ด้วยนะ กรรมการเอาหันมาจ้าเอหนึ่งสองสี่อย่างได้แค่สองเท่านั้นโอ้ยแจ็คสแวกเกอร์บอกอะไรวะเนี่ย โอ้โห นับได้แค่สองอีกเหรอฮะ มานี่จับ โอ้โห โคดี้ไม่มีใครมาช่วยแล้วมานี่จับ เออ เป็น takedown ลงไปโดยแจ็คสแวกเกอร์กระทืบซ้ำ ลากศพโคดี้โรสขึ้นมา โดนเข่าดักฮะ The American Nightmare จะทำอะไรมานี่ มา throwback ลงไปฮะ หัวปักพื้น เฮ้ยโคดี้บอกชักจะยังไงแล้วเนี่ยฮะ โอ้อยู่กับแรนดี้นี่จะ finish story ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยโอ้แล้วแมตช์นี้นี่คือ กูโดนอาจจะยับเลยว่าเฮ้ย มานี่เอาตบ มายังไงแจ็คสแวเกอร์บอกมานี่ ไปเอาโดนเกย STO หน้าฟาดพื้น แล้วลากศพโคดี้โรสมาเลยฮะสำหรับแจ็คสแวเกอร์พลิกศพกดเลยละกันกรรมการรีบนับหนึ่งสองสามเรียบร้อยเลยเอ้าโอ้โหโคดี้โรส โอ้ย กลายเป็นว่าแจ็คสแวเกอร์ฮะ สามารถเอาชนะไปได้ในแมตช์นี้ฮะ โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้ นี่ฮะ ผู้ชนะในแมตช์นี้ฮะ
The All-American American, Jack Swagger.
The All American American ฮะแจ็คสแวเกอร์ฮะ คือผู้ชนะในแมตช์นี้ฮะ โอ้โห โอ้โคดี้นี่คือโดนอัดสองสามทีเท่านั้นนะฮะ คือโดนอัดยับมากเลยนะในแมตช์นี้นะ ขนาดแรนดี้มาช่วยแล้วก็ช่วยไม่ไหวจริงๆฮะแมตช์นี้เนี่ย โอ้โห กลายเป็นว่าแจ็คสแวเกอร์ฮะสามารถเอาชนะโคดี้โรสนะฮะ โอ้อดีตผู้ท้าชิงแชมป์ด้วยนะเนี่ยสำหรับนะโคดี้โรสของเราฮะ โอ้โห กลายเป็นว่าฮะแจ็คสแวเกอร์ฮะสามารถเอาชนะโคดี้โรสไปได้นะ โอ้โห คือโคดี้นี่รู้สึกว่าชักจะยังไงยังไงแล้วนะเนี่ยฮะขณะที่นี่ครับ The Main Event มาแล้วนะ Stone Cold Steve Austin ของเราฮะ วันนี้นี่คือแบบนะ เตรียมตัวพร้อมที่จะกระทืบนะฮอลลีวูดโฮแกนฮะในกติกา Steel Cage Match แล้วแหละนะฮะ ก็ต้องรอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับผมเนาะก็เอามาสดบทเป็น GM ของเราครับ เป็นการเอานักมวยปล้ำ WWE AEW หรือสมาคมใดก็ตามที่พอจะหาทำ template ได้นะ มายำเป็นเนื้อเรื่องใหม่ๆ ให้ได้รับชมกันนะ ทุกวันศุกร์แบบนี้ครับนะ ใครที่ชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะฮะ คลิปหน้าครับจะเป็นแมตช์ Open Challenge ชิงแชมป์อินเตอร์ฮะ ระหว่างกุนเทอร์ฮะ ซึ่งใครนะจะมาชิงแชมป์แล้วจะเป็นอย่างไร รอดูกันได้ในสัปดาห์หน้านะครับผมนะ เจอกันคลิปหน้าฮะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวเกมอะไรมารอดูรอติดตามกันสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ